สวัสดีจ้าวันนี้ก่อนจะไปทำงานเอ้าก็มาตกกระใจขึ้นรถแล้วตกกระใจเห็นรอยรถอยู่ในบ้านรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถใครเอาเดี๋ยวไปลงไปดูกันว่ามันคืออะไรค่ะ เจอหมาเฝ้าบ้านเลยค่ะแต่ว่าจะกะเฝ้าบ้านแบบไหนก็ไม่เห็นลูก เนี่ยเนี่ยมีรอยมอเตอร์ไซค์คนเข้ามาในบ้านไม่รู้เข้ามาทำไมด้วยเหตุผลอะไร ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอเลยจะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดละว่า เขาเข้ามาในบ้านเราเพื่ออะไร มาตอนไหนยังไม่รู้เลยแต่เดี๋ยวต้องไปตำรวจ นาก่อนว่าอะไรยังไง มีให้เรื่องให้คิดแต่เช้าเลยจักใครก็เข้ามาบ้านตอนที่เราไม่อยู่ นี่ก็ นี่เขาก็เขียวน้ำค้างเลยแหละค่ะ น้ำค้างเลย น้ำค้างลง แต่ว่าก็ลกนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแหละ นี่ให้ชมบรรยากาศ ทุ่งนาหลังบ้าน ตื่นเช้ามาก็อากาศ แต่ว่ารอยมอไซค์ที่พูดเมื่อกี้นี่เข้ามาถึงในสวนเลยนะคะนี่ค่ะ เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงได้เข้ามาในบ้านเรา ก็งงคือกัน ก็เดินผ่านมาป่าก็ นี่ขับรถเข้ามาถึงในนี่เลยนี่น่ะ น้ำก็มีในโคในนาอยู่ ที่ฝนตก ก็ได้ยุ่น น่าจะได้เข้าจัก เท่าไรก็ไม่รู้ เอ้า เราก็ต้องมา ดูว่าใครมาชกปลูกอะไรก็นาเราอีกแหละนี่ นี่ โอ้ ปลูกอะไรนี่น่ะ มา ขโมยปลูกอะไรในป่าพริกเรา ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวจะต้องไปค้นหาสาเหตุแหละว่า มันเกิดเหตุการณ์อะไร มาปลูก ของในนาเราได้ยังไง นี่ฟักทอง นี่ก็เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวจะต้องไปค้นหาแล้วว่าใคร เข้ามาในบ้าน เมื่อวานนี่ต้องไปไล่เปิดกล้อง วงจรปิดกับบ้านดู ทั้งหน้าบ้าน ถ้าเกิดรู้ว่าใครเข้ามาในบ้าน เขาเข้ามาด้วยสาเหตุอะไร เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเด้อ ว่า มันเป็นยังไงทำไมถึงต้องเข้ามา รู้สาเหตุแล้วค่ะว่า ทำไมถึงมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาในบ้านปลัดมาบ้านฉันทำไม
มาปลูกฟักทอง
โอ้ยยังว่า มีรอยฟักทองไปปลูกของอยู่กับสวนเอาเอารู้สาเหตุแล้วค่ะว่าใครเข้ามาในบ้านค่ะ